Bebe ธันย์ชนกค่ะ เป็นมาหลายอย่างแล้วนะคะ ทั้งนักร้อง นักแสดง นางแบบ อาจารย์ก็เป็นมาแล้วนะคะ แต่ช่วงนี้หลาย ๆ คนอาจจะเห็นเบในโหมดของเทรนเนอร์กันค่ะ เบก็เป็นคนที่รักสุขภาพแล้วก็ดูแลตัวเองอย่างดีมาตลอดนะคะ แล้วก็เชื่อว่าผู้หญิงอย่างเราเนี่ยไม่ใช่แค่หุ่นสวยรูปร่างสวยอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าเราต้องแข็งแรงแล้วก็ดีจากภายในร่างกายของเรานะคะ ยิ่งช่วงโรคระบาดต่างๆนะคะ ก็ยิ่งต้องสร้างความแข็งแรงให้กับร่างกายของเราด้วยนะคะ ที่ผ่านมาเบก็จะชอบแชร์ moment ตอนออกกำลังกาย ตอนที่เราดูแลตัวเองนะคะ เพราะเชื่อว่ามันเป็นการสร้างพลังบวก แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงหลาย ๆ คนให้หันมาดูแลตัวเองมากขึ้นค่ะ คนส่วนมากก็จะติดภาพเบใส่ sport bra บ่อยมากๆนะคะ ซึ่งเบคิดว่าผู้หญิงหลาย ๆ คนเราตั้งใจออกกำลังกายปั้นหุ่นเนี่ยเราจะต้องมีความภูมิใจใน body ของเราเองนะคะ ส่วนวันที่เบต้องออกไปทำงานข้างนอกนะคะ เบก็จะแต่งตัวสุภาพค่ะ ก็จะเลือกเสื้อผ้าที่เน้นสัดส่วนเสริมบุคลิกภาพนะคะ แล้วก็มีความเป็น Feminist ค่ะ ซึ่งแบรนด์ Shaka ตอบโจทย์เลยค่ะ กับ silhouette ที่ทำให้ body ของผู้หญิง มีความโค้งตาม S curve จาก pattern เสริมความเซ็กซี่นิด ๆ ค่ะคำว่า Success Women สำหรับเบมันคือความภูมิใจค่ะ เพราะว่าความสำเร็จในแต่ละบทบาทของเบเนี่ยมันสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลาย ๆ คนได้นะคะ ความสวยและความสำเร็จเริ่มจากตอนที่เราตัดสินใจดูแลตัวเองค่ะ